สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลหางอึ่งนะครับ ช่องฟุตบอลที่หยิบยกประเด็นเข้ามาพูดคุยนะครับ ไม่มีผิดถูกนะครับ ชอบแบบไหนว่ากันไป นะครับผมสำหรับประเด็นในวันนี้ มีเรื่องราวของ นักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผม เขาอยากจะเข้ามาวิเคราะห์พูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลหางอึ่งด้วยนะครับ วันนี้ครับผมสำหรับนักเตะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อยากจะพูดถึงนี่คือ ริชาร์ลิซอน ครับ ตัวตึงแห่ง ค่าย ไก่เดือยทอง แหมตัวนี้มันตึงจริงครับ สามวันดีสี่วันไข้อยู่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกที่อยากจะพูดให้ฟังคือว่าซอนเอ่อขออภัยครับ ริชาร์ลิซอนเนี่ยเขามี หัวจิตหัวใจของความเป็น นักสู้ คือด้วยความที่มันตึงจัดเนี่ยนะฮะแต่เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้จริงๆครับนักเตะแบบเนี้ย คือนักเตะแบบนี้นะ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือจะเป็นแบบ มุทะลุบ้า แต่บทน้อยใจนี่คือปัดตูดไปเลย เขาเป็นแบบนี้นะริชาร์ลิซอนเนี่ย ตอนที่เขาอยู่เอเวอร์ตันก็เหมือนกันคือเอเวอร์ตันมัน ต้องต้องบอกตามตรงว่าโครงสร้างจะจะเล็กกว่าสเปอร์ใช่ไหมครับ ยังไม่รวมตอนที่เขาก่อนจะย้ายมาเอเวอร์ตันเขาอยู่วัตฟอร์ดถ้าใครจำกันได้นะครับใครจำได้คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลย ครับ แต่ที่เขาที่พูดถึงในเรื่องของความที่แบบเขาเป็นตัวตึงเนี่ยอย่างที่บอกว่า เขามีความรอบจัด คือมีความเจ้าเล่ห์ มีความ บ้าบิ่น ไม่กลัวนักเตะแบบนี้คือไม่กลัวนะกองหลังจะมาแบบไหนใหญ่กว่าเล็กกว่าตันกว่าสูงกว่า บ้ากว่าไอ้นี่บ้ากว่าอีกนะครับเขาเป็นแบบนั้น ทีนี้พอพอในฤดูกาลนี้นะครับ ผมมองว่าตั้งแต่ แฮร์รี่เคนไปจากสเปอร์นะ คนที่จะมาแทนแฮร์รี่เคนหรือจะใช้คำว่าแทนมันคงไม่ใช่หรอก ใช้คำว่า เป็นศูนย์หน้าคนใหม่แห่งค่ายไก่เหลือยทองก็แล้วกันที่พอที่จะ มีทรงที่สุด ผมว่าคือเขานี่แหละ แต่อาจจะต้องให้เวลานิดนึงเพราะว่า เจ้าเฮร์รี่เคนเนี่ยมันอย่างที่รู้กันมันทำไว้เยอะมันโอ้โหมันยิงเป็นกอบเป็นกำอ่ะใครมาก็ต้องกดดันหรือว่า เหมือนเขาเรียกว่า มีแบบอย่างแบบแฮร์รี่เคนไปแล้วอ่ะ อ่ามันดีมันดีเกินไปอ่ะ พอคนที่จะมาแทนมันก็ต้องแบบ พอทำไม่ได้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า วัดรอยกันว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้นี่มึงทำไม่ได้นี่ อ่าประมาณนั้น แต่ผมอยากจะบอกว่าริชาร์ลิซอน ถ้าปล่อยเขาลงไปเรื่อยๆนะครับสร้างความมั่นใจให้ให้รู้ว่า คุณเนี่ยคือ ความหวังของทีม เหมือนคล้ายๆเขาเขาเป็นเดอะแบกในในก็ได้แบบนี้มันจะทำได้ดีนักเตะแบบนี้ นะครับส่วนตัวผมคิดว่าริชาร์ลิซอน ถ้ามันไม่เจ็บหรือไม่อิดออดไม่งอแง ผมว่าปอสเตโคกลู จะสามารถทำให้เขาเป็นศูนย์หน้าระดับท็อปที่ก้าวไปสู่ระดับ World Class นะ ผมว่ามันมีโอกาสนะครับ บวกกับ กองกลางสเปอร์อย่างเจมส์แมดิสันหรือ ปีกซ้ายปีกขวาซอนฮึงมิน นะครับเดยันคูรูเชฟสกี้นะครับนี่ก็มีติมอร์เวเนอร์เข้ามาอีก ผมว่า คนเหล่านี้จะเป็นแรงส่ง ให้ริชาร์ลิซอนทำผลงานออกมาดีนะครับสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ ท็อตแนมฮอสเปอร์และแฟนๆไก่ทั่วโลกนะครับ ครับผมสำหรับ ประเด็นในวันนี้ครับสำหรับแฟนไก่เลยนะครับมอบให้กับเหล่าท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์กันได้เลยนะครับไม่มีผิดถูกชอบแบบไหนว่ากันไปนะครับ สำหรับวันนี้ฟุตบอลหางอึ่งขออนุญาตลาไปก่อนในวันในคลิปต่อไปผมจะพูดถึงใคร ฝากทุกท่านกดติดตามและขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ